สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมามินิรีวิวนะฮะ pop filter ตรงรุ่นของไมโครโฟน Shure SM57 นะฮะ ซึ่งตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า A S W S นะฮะ หน้าตาเป็นประมาณนี้ หาซื้อยากมากนะฮะในไทยเอาเข้ามาขายน้อยมาก ตรงนี้จะมีเขียนว่า Fit Shure SM ห้าสิบเจ็ด กับ ห้าสี่ห้า Fit ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าพอดีนะฮะ แต่ว่า Fit ภาษาไทยนี่คือแบบแน่นเลยอะไรเงี้ย แต่ Fit จริงๆมันหมายถึงพอดี ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองประกอบใส่กับไมโครโฟน Shure SM ห้าสิบเจ็ด ของผมนะฮะ แล้วตัวนี้ผมก็ซื้อมาใช้งานเองเช่นเคยนะฮะ นี่ฮะหน้าตา pop filter เป็นแบบนี้ ดูเหมือนว่าเราจะต้องสวมเข้าไปที่หัวไมโครโฟน แล้วก็ขันน็อตตรงนี้เพื่อยึดเข้าไปให้มันแน่น ผมลองจับหน่อยนะ ฟองน้ำที่อยู่ตรงหัวเนี่ยก็ก็หนาประมาณนึง แต่ก็ไม่ได้หนามากนะฮะ ผมจะเหลือเส้นไว้หน่อยแล้วกัน ให้มันมีพื้นที่ระหว่างฟองน้ำกับตะแกรงหัวไมค์นะ เดี๋ยวขอไปเอาไขควงแป๊บนึง หาฟองน้ำที่มันไม่ตรงรุ่นใส่ก็ได้นะ แต่ผมอยากใส่ให้มันตรงรุ่นเพราะว่ามันดูสวยด้วยแหละ ก็ไขเข้าไป ตอนนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยผมจะเว้นช่องว่างไว้ระหว่างหัวไมโครโฟนกับส่วนหัวของ pop filter เป็นประมาณนี้นะฮะ เอ้ย พอใส่แล้วมันก็ดูหล่อขึ้นมาเหมือนกันนะ <laughs> ทำไปเล่นไป เรามาลองดูกันครับว่าระหว่างใส่ pop filter แบบนี้กับที่เป็นตาลปัตร แต่ละตัวจะให้เสียงแบบไหนกันบ้าง ผมจะไม่สรุปนะฮะ แต่ว่าจะให้ผลทดสอบนั้นคือคำตอบเลยแล้วกัน ไปลองดูกันครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Shure SM ห้าสิบเจ็ด โดยตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ pop filter นะฮะ แล้วก็หันไมโครโฟนจ่อเข้ามาที่มุมปาก ผมต่อโดยการใช้ไมโครโฟนตัวนี้ต่อเข้า Mic Booth แล้วก็เข้าไปที่ ยู เอส บี Interface นะฮะ ทีนี้ผมจะมาลอง test เรื่องของ Plosive ดูกันครับ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือธงกินถั่วถอดถุงเท้า นี่คือเสียงจากไมโครโฟน Shure SM ห้าสิบเจ็ด โดยที่ผมไม่ได้ใส่ pop filter อะไรเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปเทียบกับการใช้ pop filter แบบต่างๆ แล้วลองฟังเสียงเป็นผลลัพธ์ในการทดสอบดูแล้วกันครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Shure SM ห้าสิบเจ็ด กับ pop filter A สอง W S ตัวนี้แล้วนะฮะ ประกอบมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ผมจะลอง test เสียงเพื่อเอาไปเทียบกับ pop filter ที่เป็นตาลปัตรอีกอันหนึ่งนะฮะ มาลองดูกันครับ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือธงกินถั่วถอดถุงเท้า นี่คือเสียงที่ได้จาก pop filter A สอง W S ซึ่งเป็น pop filter ที่ตรงรุ่นของ Shure SM ห้าสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Shure SM ห้าสิบเจ็ด กับ pop filter ที่เป็นลักษณะเหมือนตาลปัตรแบบนี้นะฮะ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือธงกินถั่วถอดถุงเท้า อันนี้คือเสียงที่ได้จาก pop filter ที่เป็นลักษณะตาลปัตรแบบนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมลองทดสอบอีกแบบหนึ่งคือใส่ pop filter สองอันเลยฮะ สองชั้น อันแรกก็คือตัวนี้ฮะ A สอง W S ซึ่งครอบอยู่ที่หัวไมโครโฟน Shure SM ห้าสิบเจ็ด ตัวนี้อยู่นะฮะ อันที่สองคือผมใส่ pop filter ตัวที่เป็นตาลปัตรนี้ด้วยนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนกรองเสียงสองชั้นเลย ทีนี้เรามาลอง test เสียงกัน เรื่อง plosive เนี่ยผมว่ามันคงไม่มีแล้วล่ะ เพราะมันกรองไปทั้งสองชั้น แต่ผมว่าอยากให้ลองฟังโทนเสียงเทียบกันดูมากกว่าว่าคุณชอบแบบไหน ชอบเสียงแบบไหนมากกว่ากัน มาลอง test กันดูนะฮะ พอพาน ทอทหาร ชอช้าง ทหารถือธงกินถั่วถอดถุงเท้า เสียงที่ได้จากการทดสอบ pop filter ทั้งสองชั้นเนี่ย มันก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ฝากติดตามผลงานโดยการกด Subscribe YouTube จะมีลูกศรโผล่มาตรงด้านขวาล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook มีชื่อว่าหัดเล่นกล้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ